ครึ่งหลังของเดือนสิงหาเนี่ย โอกาสความเสี่ยงตลาดที่จะปรับฐานมากกว่าครึ่งเดือนแรกของสิงหา ความเสี่ยงของตลาดหุ้นไทยตั้งแต่นี้ไปเนี่ย มันคืออะไร เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันขาด ข่าวดีใหม่ๆ แต่ว่าข่าวที่เป็นเชิงลบเนี่ยมันอาจจะกำลังเข้ามากระทบตลาดนะครับนับตั้งแต่สัปดาห์หน้านี้ไปเลย ถัดไปคือเก้ากันยาเนี่ยกรณีชั้นสิบสี่โรงพยาบาลตำรวจอ่ะอันคิดว่าจะไม่ได้มีน้ำหนักมากเท่าวันที่ยี่สิบเก้าสิงหาละกลายเป็นกลายเป็นว่าอะไรที่สวนความรู้สึกเนี่ยกลับดีนะแต่อะไรอะไรที่ความรู้สึกรู้สึกดีเนี่ยกลับไม่ดีกับตลาดทุน
ค่ะ มุ่งสู่ หนึ่ง ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ สิ่งที่จะเป็นแรงเสียดทานหรือว่าแรงต้านนะคะ ความเสี่ยงอะไรที่เรายังต้องเฝ้าระมัดระวังอีกคะพี่อั้น ดอกเบี้ยก็ลดไปแล้ว ภาษีก็ประกาศแล้วนะคะ มีอะไรที่ อาจจะยังเป็นความเสี่ยงหรือว่าแรงกดดันกับตลาดในอนาคต
ครับอันนี้เป็นคำถามที่น่าสนใจมากครับคุณกีตาร์ความเสี่ยงของตลาดหุ้นไทย ตั้งแต่นี้ไปเนี่ย มันคืออะไร คำตอบของอั้นคือเนื่องจากมันหมดข่าวดีฮะ เพราะเมื่อกี้เราคุยกันไปแล้วเนอะว่า อินเด็กซ์ที่ขึ้นมาแรงในเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาเนี่ยมันขึ้นมาจากประมาณห้าข่าวดี ถูกไหมฮะซึ่งมันขึ้นมา price in ไปหมดแล้วเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันขาด ข่าวดีใหม่ๆแต่ว่าข่าวที่เป็นเชิงลบเนี่ยมันอาจจะกำลังเข้ามากระทบตลาดนะครับนับตั้งแต่สัปดาห์หน้านี้ไปเลย นะครับดังนั้นเราก็เลยมีมุมมองครับว่าครึ่งหลังของเดือนสิงหาเนี่ย โอกาสความเสี่ยงตลาดที่จะปรับฐานน่าจะมากกว่า มากกว่าครึ่งเดือนแรกของสิงหา นะครับสาเหตุหลักเลยคือเรื่องการเมืองคุณกีตาร์ เรื่องการเมืองนะครับเอ่อที่กำลังจะมีคำตัดสินสามคดีสำคัญนะครับเริ่มจากวันศุกร์หน้ายี่สิบสองสิงหาคมนะอันนี้กรณีของคุณทักษิณนะฮะเรื่องของมหนึ่งหนึ่งสองนะครับแต่อันนี้อาจจะเป็นแค่ noise หรือว่าเป็นเอ่อ ตัวเลือกที่ทำให้นักลงทุนเนี่ยมองในมอง step ถัดไปมากกว่านะครับเพราะว่าคุณทักษิณไม่ได้มีตำแหน่งทางการเมืองใช่ไหมครับแต่ว่าแน่นอนมันเป็น noise แน่นอนก็คงต้องดูว่า ยี่สิบสองสิงหาคมเนี่ย คุณทักษิณจะ ไฟแดงหรือไฟเขียว นะครับแน่นอนว่าถ้าไฟเขียวไม่ไม่ไม่ผิด ก็เป็นบวก นะฮะแต่ถ้าผิดแน่นอนก็อาจจะมองว่าเป็นลบ แต่ว่าที่สำคัญที่สุดในเดือนสิงหาคมเนี่ยในเรื่องของปัจจัยการเมืองเนี่ยคือยี่สิบเก้าสิงหาครับ ยี่สิบเก้าสิงหาเนี่ยจะมีคำวินิจฉัยกรณีคลิปเสียงของนายกแพทองธารเนอะนะครับ ซึ่ง step ที่น่าสนใจคือระหว่างทางตรงเนี้ยหลังจากทราบผลคำตัดสินของคุณทักษิณเนี่ยระหว่างทางอีกเจ็ดวันเนี่ย มันจะมีเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นหรือเปล่า นะครับ ซึ่งแบ่งเป็นสาม scenario นะฮะก็คือลาออก ยุบสภาหรือว่าสู้สุดตัว รอคำวินิจฉัยเลย นะครับ แต่ถ้าณตอนนี้อันคิดว่าโอกาสที่ จะเกิดการลาออกน่าจะน้อยละเพราะว่าดูดูผ่านมาสักพักหนึ่งแล้วนะก็ดูเหมือนว่าคงจะรอ ผลวินิจฉัยเลย นะครับเพราะฉะนั้น ตัวแปรหลักคงดูกันที่ข้อสามฮะว่าผิดหรือไม่ผิด นะครับคือถ้าตัดสินว่า ผิด นะครับสมมติถ้าออกมาผิด อาจจะเอ่อทำให้เกิด แรงกระเพื่อมทางการเมือง เช่นพวกการเมืองนอกสภา นะครับแต่ ถ้าผิด ข้อดีคือมันจะจบเร็ว นะครับอาจจะมีแรงกระเพื่อมสักหนึ่งครั้งก่อน แต่ถ้าไม่ผิดนี่สิ มันอาจจะกลายเป็น overhang ฮะเพราะว่าถ้าไม่ผิด นั่นหมายความว่าการเมืองนอกสภา มันอาจจะมีความเสี่ยงในการลากยาว นะครับดังนั้นมันอาจจะส่วนความรู้สึกนะฮะความรู้สึกเราอาจจะรู้สึกว่าเออถ้าไม่ผิดเนี่ยน่าจะดีถูกไหมฮะไม่ผิดน่าจะดีหุ้นน่าจะขึ้นแต่อันว่าตลาดหุ้นน่ะไม่ได้มองแบบนั้นตลาดหุ้นจะมองว่าถ้าไม่ผิด
ค่ะ
เอ่อกลับมาบริหารเหมือนเดิมอาจจะมี noise ละกันใช้คำว่า noise ละกันนะครับอ่าแต่แต่ถ้าผิดแน่นอนก็อาจจะมีขั้นตอนในการเลือกนายกท่านใหม่ ว่าตามกันไปตามขั้นตอน แต่หลังจากนั้นเนี่ยตลาดจะตอบรับเชิงบวก นะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วมันอาจจะนำไปสู่การยุบสภา เป็นระยะถัดไปหรือเปล่านะครับซึ่งถ้าไปดูสถิติย้อนหลังเนี่ยเอ่อการยุบสภาเนี่ยจะทำให้หุ้นขึ้นก่อน นะครับแล้วก็หลังจากนั้นจะแกว่งไซด์เวย์เพื่อรอผลการเลือกตั้งนะครับเพราะฉะนั้นถ้าตลาดเชื่อว่าจะมีการยุบสภาตลาดจะเก็งกำไรขาขึ้นไปก่อน นะครับพอยุบจริงตลาดจะเป็นไซด์เวย์นะครับแต่ที่สำคัญมากไปกว่านั้นเนี่ย อันเชื่อว่าระหว่างทางตรงนี้นะฮะคุณกีตาร์หนึ่งสัปดาห์ตรงนี้ มันจะเป็น noise ที่กระทบกับความรู้สึกของนักลงทุนในประเทศเป็นหลัก เพราะฉะนั้นคนที่หวั่นไหวจากเรื่องนี้ อันคิดว่าไม่ใช่ต่างชาติ แต่ว่าจะเป็นนักทุนสถาบันกับนักลงทุนรายบุคคลเป็นหลักเพราะว่าเรามีความ ใกล้ตัวมากกว่าแต่ว่าถ้าถามว่าถ้าต่างชาติ จะเกิดอะไรขึ้น ที่จะทำให้เขาเปลี่ยนทิศทางเป็นขายล่ะ นะครับ มันอยู่ที่การพิจารณางบประมาณปีหกแปดปีหกเก้า นะครับซึ่งวันนี้จะพิจารณาวาระที่สองกับสาม จากสภาล่างสภาผู้แทนเนอะซึ่งคิดว่าอันคิดว่าผ่านอยู่ละนะครับแต่ว่าสวเนี่ยจะพิจารณายี่สิบห้า ยี่สิบหก นะครับตลาดโดยรวมคิดว่าผ่าน นะครับแต่ เอ่ออันก็อยากให้ผ่านนะแต่ถ้ามันมีเหตุการณ์ใดๆสะดุด ให้มันไม่ผ่านอันนี้อันว่าเป็นเรื่องใหญ่ของนักลงทุนต่างชาติเพราะว่าถ้างบประมาณไม่ผ่านนั่นหมายความว่าเกิดรอยต่อเชิงเศรษฐกิจในปีหกเก้า นะครับเพราะฉะนั้นจะคาดหวังว่า จี ดี พี จะเร่งตัวขึ้น earning ของบมจ.จะปรับตัวขึ้นเนี่ยมันจะยากดังนั้นคนที่ตาม Fund Flow ต่างชาติเนี่ย อันว่าดูเรื่องงบประมาณเป็นหลัก นะถ้างบประมาณผ่านต่อให้การเมืองจะมี noise มีการเขย่าอะไรบ้างก็ตามเนี่ยอันว่า Fund Fund Flow ยังเป็นบวกต่อ นะครับอืมส่วนกรณี ถัดไปคือเก้ากันยาเนี่ยกรณีชั้นสิบสี่โรงพยาบาลตำรวจอ่ะอันคิดว่าจะไม่ได้มีน้ำหนักมากเท่าวันที่ยี่สิบเก้าสิงหาละดังนั้นคีย์สำคัญหลักในเดือนสิงหาช่วงครึ่งหลังเนี่ย
ค่ะ
ดูยี่สิบเก้าสิงหาเลยฮะแล้วก็ประเมินสถานการณ์ ตามหน้างานกันไปเนอะ นะครับเราคงจะ เอ่อฟันธงไม่ได้เนอะว่าจะออกมายังไงเพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีที่สุดคือนักลงทุนต้องติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดนะคุณกีตาร์
แต่ว่า best case แล้วก็ worst case ที่ตลาดหุ้น กำลังมองอยู่เนี่ยนะคะ คือเอ่อจะออกมาเป็นแบบไหนคะพี่อั้นคะแบบไหนถึงจะเป็น best case ของหุ้น
ถ้าเป็น best case เหรอฮะ best case เนี่ยเอ่อ อันคิดว่า ลาออกแล้วเปลี่ยนนายกใหม่ แล้วเดินหน้าไปสู่การยุบสภาอันนี้เป็น best case เพราะว่าก็จะไม่ทำให้เกิดการชุมนุมนอกสภาที่รุนแรงเนอะเพราะว่าผู้ชุมนุมเขาก็เรียกร้องให้ลาออกใช่ไหมฮะเอ่อแล้วก็เปลี่ยนเป็นท่านใหม่ขึ้นมาจะเป็นใครก็ตามก็เดี๋ยวไปดูกันว่ามีใครมีใครเป็นแคนดิเดตเหลือบ้างหลังจากนั้นตลาดจะเชื่อฮะว่าเอ่องบประมาณผ่านแล้วอ่าต่อให้มีการเปลี่ยนแปลงผู้นำแต่จะเป็นการพยายามทำทุกอย่างโค้งสุดท้ายเพื่อที่จะผลักดันเศรษฐกิจเพื่อให้ได้คะแนนเสียงกลับมาเตรียมความพร้อมไปสู่การเลือกตั้งครั้งใหม่อันนี้คือกรณีที่ดีที่สุด ส่วนกรณีที่สองก็คือ ผิด ผิด แล้วเปลี่ยนผู้นำคนใหม่ตามครรลองของสภา นะครับมันก็จะเดินหน้าไปสู่ ข้อสรุป เดียวกันอยู่ดีก็คือไปสู่การยุบสภาเลือกตั้งอะไรว่ากันไปเนาะอันนี้เป็นเบสเป็นเป็นเคสที่สองละกันนะครับแต่ถ้ากรณีที่ ที่แย่เนี่ยก็คือไม่ผิด ไม่ผิดแล้วยื้อไม่ผิดแล้วยื้อยื้อต่อ นะครับเอ่อจะทำให้เกิด สถานะของรัฐบาลที่ไม่มั่นคง นะครับแล้วก็จะเกิดการเมืองนอกสภากลับเข้ามานะครับ มันก็คงต้อง ต้องติดตามกันนะคุณกีตาร์แต่อาจประเมินได้ประมาณนี้ฮะกลายเป็นกลายเป็นว่าอะไรที่สวนความรู้สึกเนี่ยกลับดีนะแต่อะไรอะไรที่ความรู้สึกรู้สึกดีเนี่ยกลับไม่ดีกับตลาดทุน
ค่ะ
มุ่งสู่ หนึ่ง ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ และสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะ ด้วยการสมัคร YouTube Membership และรับสิทธิพิเศษมากมายตามลิงก์ใน description นี้เลยค่ะ